สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับ ว่า เอ๊ะ ทุกวันนี้เนี่ยคนไทยเราดูอะไรกันบน YouTube กันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเทรนด์กันแบบสดๆ ร้อนๆ เลย จากข้อมูลช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี่เอง มาดูกันครับว่าอะไรที่มันฮิตติดลมบน ครองใจคนไทยอยู่ตอนนี้ ทีนี้คำถามใหญ่ที่สุดที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยก็คือ ตกลงแล้ววิดีโอแบบไหนกันแน่ที่คนไทยชอบดูมากที่สุด ซึ่งคำตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่ข้อเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อม ๆ กันเลย จากข้อมูลทั้งหมดที่เราไปรวบรวมมานะครับ เราสกัดออกมาได้เป็น สาม กุญแจสำคัญเลย เรียกว่าเป็นเหมือนสูตรลับเลยก็ได้ที่จะทำให้วิดีโอสักตัวเนี่ยกลายเป็นไวรัลในบ้านเราได้ นั่นก็คือ หนึ่ง. ต้องสนุก สอง. ต้องทันกระแส และ สาม. ต้องเข้าถึงง่าย ซึ่ง สาม ข้อนี้แหละครับที่เราจะมาเจาะลึกกันไปทีละข้อเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่หมวดแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งต้องบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นเหมือนยักษ์ใหญ่สายบันเทิงของจริงเลยครับ เพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบกินพื้นที่ส่วนใหญ่บน YouTube ไทยไปเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ โห แล้วพอมาดูที่กราฟแท่งนี้นะครับ ชัดเลย จะเห็นเลยว่าแท่งของมิวสิกวิดีโอกับไลฟ์สไตล์และความบันเทิงเนี่ย มันพุ่งสูงกว่าหมวดหมู่อื่นๆแบบทิ้งห่างชนิดที่ไม่เห็นฝุ่นจริง ๆ ครับ อาจจะพูดได้เลยว่านี่คือ สอง เสาหลักที่ค้ำวงการ YouTube บ้านเราอยู่เลยนะเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วครับว่ามิวสิกวิดีโอนี่แหละคือราชาตัวจริงที่ยังไงก็ไม่เคยตกบัลลังก์ไม่ว่าจะเป็นเพลงของศิลปินดัง ๆ อย่างยังโอม หรือว่าบิลกินเนี่ยพอปล่อยเพลงใหม่ออกมาทีไรแป๊บเดียวครับพุ่งขึ้นเทรนด์ตลอด และในฝั่งของไลฟ์สไตล์กับความบันเทิงล่ะ มีอะไรบ้างอื้อหือถ้าเราลองซูมเข้าไปดูนะครับ มันก็จะแตกย่อยไปอีกเพียบเลย มีตั้งแต่ Vlogs พาไปดูชีวิตประจำวัน ไปเที่ยว คอนเทนต์รีวิวก็มาแรงนะครับ รีวิวกันทุกอย่างเลย ตั้งแต่อาหาร คาเฟ่ gadget เครื่องสำอาง และที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือคอนเทนต์สายฮาๆทั้งหลายแหละ ไม่ว่าจะเป็นคลิปตลกๆ หรือพวกสเก็ตโชว์ต่างๆ นี่ก็ยังคงฮิตติดลมบนเหมือนเดิมครับ เอาล่ะ ทีนี้พักจากคอนเทนต์ mass mass กันสักครู่นะครับ เพราะมันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลย นั่นก็คือกลุ่มคอนเทนต์เฉพาะทางหรือ niche content นี่แหละครับ คือกลุ่มนี้เนี่ยถึงคนดูอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากลุ่มแรกนะ แต่บอกเลยว่าฐานแฟนคลับของเขานี่เหนียวแน่นสุดๆ แล้วก็มีพลังมากๆด้วย ในสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ มันเหมือนมี สอง ขั้วที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ฝั่งหนึ่งก็คือ gaming อันนี้คือเป็นชุมชนที่ใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งมานานมากแล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งที่กำลังโตแบบพุ่งพรวดเลยก็คือสายการศึกษา และพัฒนาตัวเองครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยนะว่าเดี๋ยวนี้คนเริ่มมอง YouTube เป็นเหมือนห้องเรียนออนไลน์ เป็นแหล่งความรู้ที่เอาไปใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การลงทุนหรือแม้แต่การเรียนภาษาใหม่ๆ และแล้วก็มาถึงโหมดที่ สาม ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุดของวงการในตอนนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือดาวรุ่งพุ่งแรงที่ชื่อว่า YouTube Shorts นั่นเองครับ แค่เห็นตัวเลขที่โชว์อยู่นี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วครับ มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของจริง ถามว่าทำไมมันถึงปังขนาดนี้คำตอบง่ายมากครับ เพราะว่ามันดูง่าย จบไว มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนสมัยนี้ที่ทุกอย่างต้องเร็ว ต้องกระชับ เข้าเป้าสุดๆเลยครับ แล้วคอนเทนต์แบบไหนล่ะที่ฮิตฮิตกันใน Shorts ก็ส่วนใหญ่เลยนะครับ จะเป็นพวกคลิปตลกสั้นๆ ขำๆ Dance Challenge ที่มาตามกระแส หรือจะเป็นพวกทิปสั้นๆ เกร็ดความรู้แบบไวๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือคลิปน้องหมาน้องแมวน่ารักๆ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันก็วนกลับไปที่หัวใจหลักของเรานั่นแหละครับ ก็คือสนุกแล้วก็ทันกระแส เป๊ะๆเลย เอาละครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าคอนเทนต์อะไรที่คนชอบดูกัน ไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวหรือ Shorts คราวนี้เรามาเจาะลึกลงไปอีกสเต็ปหนึ่งดีกว่า มาดูกันว่าทำไมวิดีโอเหล่านั้นถึงดัง ถึงปัง หรือพูดอีกอย่างก็คือ เรากำลังจะมาถอดรหัสสูตรลับสู่ความสำเร็จกันครับ สไลด์นี้สรุปออกมาเป็นภาพที่เข้าใจง่ายมากครับ เหมือนเป็นส่วนผสมของวิดีโอฮิตฮิตสักตัวหนึ่งเลย จะเห็นว่ามันไม่ได้มาจากอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่มันคือการผสมผสานกัน โดยมีความบันเทิงที่ย่อยง่ายเป็นแกนกลาง แล้วก็เติมการก่อกระแสเข้าไปเพื่อดึงคน จากนั้นก็ต้องกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วม และสุดท้ายคือต้องมีรูปแบบที่หลากหลาย พอเอาทุกอย่างนี้มารวมกัน ปึ้ง กลายเป็นสูตรสำเร็จเลยครับ แล้วคำว่าความเป็นกระแสเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดให้เห็นภาพง่ายที่สุดเลยนะครับ มันเหมือนการโต้คลื่นเลยครับ คือเรารู้ว่าคลื่นลูกไหนกำลังมา เราก็แค่หยิบเอาเรื่องที่คนกำลังฮิตกำลังพูดถึงกันในสังคมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Challenge มีมฮาฮาหรือประเด็นร้อนต่างๆ เอามาทำเป็นคอนเทนต์ของเรา เพื่ออะไร ก็เพื่ออาศัยแรงส่งของคลื่นลูกนั้นแหละครับ พาวิดีโอของเราไปให้คนเห็นเยอะๆ ในเวลาอันรวดเร็ว และอีกส่วนผสมหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ การมีส่วนร่วมหรือ engagement ครับ คือมันไม่ใช่แค่การทำคลิปให้คนดูแล้วก็จบไปนะ แต่เราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย อยากคอมเมนต์จัง อยากกดไลค์ อยากแชร์ต่อให้เพื่อนดู ซึ่งไอการกระทำพวกนี้แหละครับ มันเหมือนการจุดไฟบอกต่อ เป็นตัวคูณที่ทำให้วิดีโอของเรากระจายไปถึงคนได้มากขึ้นอีก เป็นทวีคูณเลย เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมารวบตึง สรุปภาพรวมทั้งหมด ให้เหลือเป็นแก่นสำคัญที่จำง่ายๆ เอาไปใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปทุกอย่างออกมาเป็นสมการสุดท้าย สมการเดียวเลยนะสำหรับความสำเร็จบน YouTube ไทยในยุคนี้ มันก็คือสูตรนี้แหละครับ เอาความบันเทิงที่คนส่วนใหญ่ชอบ มาบวกกับการตามเทรนด์ให้ทัน ใครก็ตามที่สามารถเอาสองสิ่งนี้มาผสมกันได้แบบลงตัวเป๊ะๆบอกเลยว่าโอกาสปังสูงมากครับ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเทรนด์ YouTube ในบ้านเราช่วงที่ผ่านมาครับ แต่ก็นะครับ มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดเหมือนกันว่า แล้วเทรนด์ใหญ่ระลอกต่อไปล่ะ จะเป็นอะไร เพราะโลกออนไลน์มันเปลี่ยนเร็วเหลือเกิน คงต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ